ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเฮียก๊วงครับ
นี่
สอสุวรรณแหล่งรถ
สอสุวรรณแหล่งรถนะเพื่อนก็อยู่ที่ขอนแก่นนะเพื่อน
ครับ ครับ
อ่าพามาดูรถแบบว่าโปรโมชั่นเลยของเดือนนี้เลยนะนี่มีเพียบๆเลยอ่าคันแรกครับเฮีย
คันแรกอ่าอีซูซุหนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้า
Blue Power
Blue Power ได้ตัวเตี้ยเนาะ
เป็นตัว Z ตัวเตี้ยตัว Z
ตัวเตี้ยตัว Z แบบนี้เลย
เขาเรียกตัว ตัว L
อ่า
อ่า
แอล ดี เอ ประมาณนี้อ่า
แอล ดี เออ่า ราคาสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทรถปี
ครับ สิบหก
สิบหกได้ หนึ่งจุดเก้า ละหนึ่งจุดเก้าเจนแรกจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
ครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เหลือเหลือ
แล้วก็ที่สำคัญนั้นเพื่อนบอกโปรโมชั่นก่อนเลยก็คือรับประกันเครื่องให้หนึ่งเดือนแล้วก็ระยะทาง
ครับ
ห้าพัน กิโลนะวิ่งไปเลยแล้วก็มีค่าน้ำมันคนพามาให้
ครับ
สองพัน บาท
ครับ
ราคานี้คือ net price แล้วนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอ่าล้างก่อนส่งมอบฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดเลยนะ
ครับ
อ่าไม่ต้องห่วงเลยประมาณนี้คันแรกคันถัดมา
คันที่สอง Isuzu All New X Series
All New X Series
อ่า เครื่อง สองจุดห้า
สองจุดห้า
ปี สองพันสิบสาม
ปีสิบสามก็จะได้เป็น สองจุดห้า อยู่แต่ก็แรงไม่แพ้กัน
ครับผม ครับ
นะได้เป็นล้อล้อแม็กด้วย
ครับ ล้อแม็ก ครับ
แบบนี้เลย
ไม่ชอบแม็กนี้จะมีแม็กให้เลือกหลายลาย
อืม อ่า
เลือกได้เลยครับ
เนี่ยที่เห็นทุกคันนี้ถ้าไม่ชอบแม็กลายไหนมาคุยกันเนี่ยมี
อ่าจะเอา จะเอาจะเอาแม็ก จะเอาแม็กคันนี้มาใส่คันนี้ก็ได้
อ่า
อ่า สลับให้ได้ถ้าชอบคันนี้
สามารถสลับได้
อ่าใส่คันนี้ได้
อ่า ประมาณนี้
ครับ คันนี้ให้สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคือไป ทรงนี้เลย
X Series ครับ
แล้วก็มาดูรถหน้าหน้าร้านนั้นเพื่อนก็จะดูว่าอยากได้ตรงไหนเสริมตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มาดูแลกันได้แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนให้ไปเลย
อ่า ครับ เล็กๆน้อยๆดูแลให้ ใช่ครับ
ลูกใหม่แบตเตอรี่นี่ก็ต้องมี สองพัน สามพัน แล้ว
ครับ สองพันกว่า
นี่ไอ้คันนี้ยังอยู่
ครับคันนี้คันนี้เป็นเครื่อง
ยกสูง
สามพัน
โฟร์วิว ครับเนี่ย
อันนี้ไม่โฟร์ Prerunner
ถ้า โฟร์วิว ไปนานแล้วนะนี่
<laughs> อันนี้เป็น Prerunner โตโยต้า
คันนี้ เพราะว่า
Prerunner
ทรงโหดแบบนี้เลย
ครับ อินเตอร์แต่งมาให้เรียบร้อย
อินเตอร์แต่งยกสูงสองนิ้ว
ครับ
นี่
อ่ารอๆเลย
ล้อนี่กับ สี่หมื่น มอนเตอร์พร้อมยาง
ครับ
รอยหยดน้ำแบบนี้เลย
คันนี้ปี สองพันเก้า
ปีศูนย์เก้าราคาเปิดอยู่ที่
สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทปีศูนย์เก้าได้สี่ประตูขับแล้วนะ
สี่ประตู ครับ เครื่อง สามพัน
อ่าเครื่อง สามพัน ก็คือไม่ต้องกลัวเลยลุยน้ำเลยสบายสบายหายห่วงเลยช่วงนี้ฝนตกนะแบบนี้เลยมีวัดบูธให้แล้วเรียบร้อยในตัวคันนี้ถัดมาหน่อย
ครับ อันนี้เป็น
ไฟข้าวหลามตัด
ไฟข้าวหลามตัด Isuzu Highlander
ไฮแลนเดอร์ยกสูงแท้โรงงาน
อ่า อ่า แพทิ Super Platinum
Super Platinum
ปี สองพันสิบ
ปี สองพันสิบ ราคาเปิดอยู่ที่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปทรงนี้นะ
ครับ ยกสูงโรงงาน
อ่ายกสูงแท้โรงงานสมัยก่อนนี่ต้องมีสองห้าสามห้าอะไรพวกนี้ต้องมี
สองห้าสองหกอ่า สองหกเก้าไหมเหลือหนึ่งเก้าเก้า
อ่านี่คือรถมาให้เข้ากับบรรยากาศท้องตลาด
อ่า ครับ ครับ
ดูห้องเครื่องสักรอบไหม
อ่าได้ผ่านทุนเลยครับตอนนี้
ไหนๆเขาเปิดรอไว้ละ นี่ฝั่งนี้นะ
เก้าเก้า
สีดำสวยใสแบบนี้เลย หนึ่งแสน
เก้าหมื่นเก้าพันบาทเครื่องสองจุดห้า
เก้าหมื่นเก้าพันบาทได้ทรงนี้เลย นี่เดิมๆนะหน้าเดิมเลยนี่แบบนี้เลยนะเพื่อนๆชัดๆ
ครับ
ฝั่งนี้แก้มด้านซ้าย
ครับ
แก้มด้านขวานี่เดิมหมดเลย
ครับแม็กโรงงาน
ฝากระโปรงกระโปรงเดิมหมดเลย เอ้ยคันนี้ใครชอบแบบเดิมๆมาคันนี้เลย
ครับ
ใช้ได้อีกยาวๆนะรุ่นนี้
อันนี้ขอบคิ้วสแตนเลสให้แล้ว แต่งมาให้แล้ว
อ่าพื้นกระบะเดิมมีให้แล้วก็ล้อเดิมยางเดิมหมดเลยนะแบบนี้เลย นี่ภายในก็เป็นหุ้มหนังมาให้ละเบื้องต้นนี่ อ่า
รูปหนังสไตล์ X Series
X Series เลยเออใช่แบบนี้เลย
ครับ สไตล์มัน X Series
แต่ว่ามันแคปเปิดไม่ได้ไม่เป็นไร
ยังแกะเปิดไม่ได้ครับ
นี่เข้าเมืองก็ได้เข้าไร่เข้าสวนก็ยังได้อยู่นะแบบนี้เลยนะ เฮ้ยไฟหลังคากิฟเลย นี่ใหม่หมดเลยพวงมาลัย power นะเกียร์ธรรมดาห้า speed มีจอให้ด้วยนะ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญรถทุกคันสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์กับเฮียเองเลยโดยตรงได้นะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยเอาคันไหนก็นี่คันรถกระบะ
อันนี้ได้
กระบะไหม
กระบะเลยครับ
อ่ากระบะก่อนเลย
คันนี้เป็นปี สองพันหก
ปีศูนย์หก
ครับตัว G กรูด
อ่า G Good Airbag ไหม
แอร์แบ็กครับ
Airbag ฝั่งเดียว
แอร์แบ็กฝั่งเดียวใช่ครับผม
มาดูหน่อยอ่าฝั่งเดียวนะ เฮ้ยแต่ภายในสวยอยู่นะ
ครับ
อ่าพื้นกระบะมีให้
มีให้
นี่ Airbag ให้หนึ่งใบ
ครับ แอร์แบ็กให้หนึ่งใบ
ฝั่งนู้น ก็เป็นพวงมาลัย power อ่าอ่า
ครับ แอร์แบ็ก เอ บี เอส
Airbag เอ บี เอส ให้ละเรียบร้อย ประมาณนี้สวยเลย เกียร์ธรรมดาห้า speed นะ แล้วก็ซีดีได้หนึ่งแผ่นสีสันก็โอเคนะเพื่อนๆนี่ดูความเดิมดิ
ครับใช้เอ บี เอส ครับ
นี่เดิมหมดเลยนะเฮียไม่แกะออกเลย
ใช้ เอ บี เอส ครับ
อืม
ตัวนี้ก็หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
เป็นเท่าไหร่นี่ร้อย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทได้แบบนี้เลยอ่ะน้องเขาจับให้
ครับ
มันเป็นดีเซลใช่ไหมเฮีย
ดีเซลครับผม
อืมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาปิด
ครับ
นี่ประมาณนี้ขนาดถัดมา
ถัดมาก็ศูนย์หกสี่เก้า
ปีศูนย์หกราคา
อ่าราคาเท่ากันเลยครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทราคานี้นะเพื่อนรวม รับประกันด้วยนะเออไม่ต้องห่วงเลยวิ่งไปยาวๆส่วนคันนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อย
ครับ ตอนนี้แชมป์
แชมป์
ปีสิบสอง
แต่งเป็นยางบาง
ครับ
อ่ารถบ้านยางบาง
ตัว E
เกรดตัว E ปีสิบสองราคาเปิดอยู่ที่
อ่าตัวนี้เอาไปอยู่ที่ อ่าสองแสนถ้วน
สองแสนถ้วน
ครับ
โอ้ราคาเบียดเบียดกับไอ้นั่นเหมือนกันนะ
ครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่
อืม
smart ไม่แชมป์
อืมอ่าดูโฉบๆหน่อยนะสีสันสวยเลยนะกิฟเลยแล้วก็ภายในอ่าสวยเลยเพื่อนๆอ่า
ครับ อ่ามีแม็ก ให้อย่างดีไม่
รถซิ่งเลยอ่ะตามสไตล์รถซิ่งเขาจะฟิล์มใสๆแบบนี้เลย
ครับ ครับอันนี้แม็กไม่ชอบแม็กเดิมก็มีอันนี้ผมใส่ให้ใส่ให้ใหม่อ่า
นี่ ใส่ให้ดูให้เป็นทรงก่อน
ครับ
นี่แบตเต็มเปลี่ยนนะน้ำยาทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะใสกิ๊บเลยน้ำยา
อ่า
power แล้วก็ทุกอย่างเดี๋ยวเราดูแลให้หมดเลย
เครื่องสองจุดห้า
สองจุดห้า ร้อยยี่สิบแรงม้า
ครับผม
อ่าตัวเตี้ยส่วนคันนี้ยังอยู่
นิสสัน
เป็นรถแลกเทิร์นใช่ไหมเฮียคันนี้
ครับอ่าตัวนี้เดี๋ยววันนี้จะลดราคาให้
อ่ะ
อ่า
แบ่งปัน ไปเลย
เอ็กไซเตอ
Exciter
แวน
แวน
ปีสองพันสาม
ปีศูนย์สาม
อ่าศูนย์สาม
ปล่อยเปิดไปเลย
อ่าเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์พีซี
ครับ แอร์เย็น
เอ็กซ์ อีกอ่ะขอดูโชว์หน่อย
<laughs> ครับ
แอร์ยังเย็นอยู่นั้นเพื่อนไปได้ทั้งครอบครัว
เครื่องสามพันเครื่องเดิม
แล้วก็เป็นเครื่อง สามพัน ด้วย
เครื่องเดิม
เครื่องเดิม นี่ดูความเดิมหมดเพื่อนๆ
อ่า
เอาไป โอ้โห โอเคเลยนะ นี่ดูเลขชัดเจนนะตรงนี้ อันนี้ปีลึกอย่างนี้เราก็ยังดูแลอยู่ อ่า ก็ยังมีในประกันอยู่ แล้วก็ยังมีดูแลเรื่องบงเรื่องแบตให้อยู่นะ
อ่า
เพื่อน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปทรงนี้เลย
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เดี๋ยวซื้อแบตใหม่ให้ด้วย
<laughs> แบตใหม่ให้ด้วยนะราคานี้
อ่าแบตแบบแกะกล่องเลย ไม่ใหม่
อืม รถทุกคันมีเล่มพร้อมโอนนะ
ไม่ให้
ราคานี้โอนให้ด้วยเหรอเนี่ย
โอนให้เรียบร้อย
โอนให้ด้วยโอ้โห
ครับ
ราคานี้เร้าใจมากนะเพื่อน ส่วนสองคันนี้
ตัวนี้หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า รถปี
สองพันสาม
สองพันสาม หนึ่งสองเก้า
ครับ
ใกล้มีเนื้อคู่แล้ว
ครับใกล้มีเนื้อคู่แล้ว
อ่า ใกล้มีเนื้อคู่แล้วนะพูดตามตรง
กำลังไปรับคนมาค้ำอยู่
อ่า แล้วก็คันถัดมา
<laughs> คันนี้ปีห้าหนึ่งศูนย์แปด
ห้าหนึ่งศูนย์แปด
คัสซีหลัง
อ่า
อ่า คันนี้หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
ครับผม
อ่า ก็สีสวยทุกคันอ่ะใสๆเลย
ครับ มีจมูกแล้ว
อ่า มีจมูกแล้ว
อ่า คัสซีหลัง
แคสซีหลังคือ
อ่า คัสซีอยู่ข้างหลังแล้ว แต่ถ้าเป็นตัวเก่าจะคัสซีอยู่หน้า
เลขแคสอ่าเลขแคสซีอยู่ตรงนี้ละเรียบร้อย
หมายเลขคัสซีอยู่หลังแล้วอ่าแต่ยังแค่เปิดไม่ได้
อืม
อ่า คัสซีอยู่ด้านหลังแล้ว
อ๋อ วิธีดู แล้วก็มีพื้นบุกบะให้
ครับ ครับ
นี่ ภายในก็ประมาณนี้เลยสวยๆ
ครับเบาะก็สวยๆเลย
เบาะหุ้มหนังหมดแล้วเรียบร้อยโอ้เบาะมีอันนี้ด้วยนะ
อ่า เบาะเบาะใหม่เอี่ยม ครับ มีผนังพิงให้ด้วย
นี่ อืม คันนี้เขาก็เล็งอยู่นะ มีคนลูกค้าเล็ง
ครับเล็งแล้วครับ
เขาเล็งคันไหนไม่รู้
ครับเล็งสองคันนี้ครับ
เล็งสองคันเลย
อ่า ลูกค้าว่าส่งงวดอยู่ที่ประมาณสี่พัน
โอ้ เนี่ย ถ้า ถ้าผ่อนกับทางร้านเลย ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท
แต่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ
ดาวสักประมาณ
อ่า สี่ห้าหมื่น
อ่า สี่ห้าหมื่น แล้วก็มาตรวจเครดิตกันนิดหน่อย
ไม่ต้องตรวจ
ไม่ต้องตรวจเลย
อ่า ยิ่งติดยิ่งดี
<laughs> ประมาณนี้
เออ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไม่เช็คเครดิตด้วย
ไม่เช็คเลยครับ อ่า อายุก็ไม่เกี่ยง
อืมประมาณนี้
เออ
แค่ใช้หลักฐานอะไรบ้างครับเฮีย
ก็ อ่า บัตรประชาชนสำเนาบัตร
บัตรประชาชนสำเนาบัตร
แล้วก็ อ่า ถ้ามีที่ทำกินก็ถ่ายที่ทำกินมา
อืม
อ่า ถ่ายเอกสารมา
ที่ทำกินที่บ้านได้ไหม
ได้
อ่า ที่ทำกินที่บ้านได้
แล้วก็อาชีพอะไรก็มาว่ากัน
ก็คือหน้าโฉนดนั่นเอง
ครับ หน้าโฉนดหน้าหลังอ่า
อ่าเอามาเอามาดู
ติดที่ไหนไม่เกี่ยว
อืม
เออถ่ายมาอ้างอิงว่าฉันมีที่อยู่ที่ทำกิน
ประมาณนี้ อืม
ครับ เป็นหลักฐาน
อืม ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
อันนี้ Avanza
อันนี้อเวนซ่า ปีสองพันสิบสอง
ปีสิบสองได้ล้อแม็กแบบนี้เลย
ตัว S อ่า ตัวนี้เอาไปหนึ่งหกเก้า
เป็นเกจตัว S หนึ่งหกเก้า ได้แบบนี้เลย
ครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ส่วนใครสายรถเก๋งใช้ในเมืองก็ยังมีอยู่
ครับ
เป็น หนึ่งจุดหก เกรดตัว E อาติส
อ่าตัว E ตัวนี้ไม่เคยเป็นแท็กซี่เดิมๆอ่าเดิมๆเครื่องหนึ่งจุดหกได้ประหยัดน้ำมันตัว E
อ่า เดิมๆเฮ้ย คันนี้เราเคยถ่ายไปละ หนึ่งจุดหก ประหยัดน้ำมันแบบนี้เลยราคาปล่อยไป
อ่า ตอนนี้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า รถปี
สิบสอง
ปีสิบสอง ข้างในเป็นเบาะหนังหมดเลยนะเพื่อน
แท้ ครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท โอ้โห ราคา
ครับ
โดนเลย
อ่าราคาจุกๆไปเลย
อืม ใช่
รถจุกๆไปเลย
ส่วนอันนี้
คันนี้เป็นนิสสันอาร์เมร่า
นิกสัน ไอมาร่าราคา
ปีสองพันสิบ
ปีสิบสี่ราคาเปิดดูที่
อ่าเอาไปหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเกียร์ออโต้แล้วโอ้โห
เกียร์ออโต้ ครับ
ราคานี้
อ่า
ได้ยางแล้วก็ยางฮันคุกแล้วก็ไล่ล้อแบบนี้เลย
อ่าล้อ
ล้อสิบห้าหรือสิบแปดเนี่ย
ล้อสิบ ห้าสิบหกแล้ว
สิบหกมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
อืม ฟิล์มโอเคนะ ฟิล์มได้อยู่นะ
ครับล้อสิบเจ็ดด้วยครับ
เออ ผมว่ามันใหญ่
ล้อสิบเจ็ดแล้ว
แต่พวงมาลัยแบบนี้เลย
ครับ ครับ
นี่ผ้าลงคงหลังคาสวยเกียร์ออโต้แล้วด้วย
ครับมีแอร์แบ็กให้แล้ว
แอร์แบ็กมีให้แล้วด้วย
ครับ
แบบนี้เลย
อ่า ไฟหยักแล้ว
นี่ประหยัด
ไฟหยักแล้ว อ่า
อืม
ถ้าปีสิบสามไฟจะไม่หยัก
อืม
อืม
แล้วก็ไล่มาเหลืออีกเท่าไหร่ด้านในอีกสามคันเนาะ
รีโว รีโว
รีโว
รีโวปีสองพันสิบหก
ปีสิบหกราคาเปิดดูที่
ตัว J สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีสิบหก มือหมุนไหมตัว J มือหมุนอยู่นะ
มือหมุนครับตัว J อ่า
ได้ล้อแม็กละเรียบร้อย แต่สีนี่สวยเลยสีสวยโครงสร้างดี
สีสวยเลยครับ
แอร์เย็นเพลงเพราะนะเพื่อน
แต่ไม่ชอบชุดนี้เดี๋ยวมีชุดใหม่ให้
ๆนี่แล้วก็มีพื้นปูกระบะให้
ครับ
แม็กใส่ให้เป็นทรงเฉยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแม็กให้มีมีอยู่
ครับ สวยๆเลย
อ่าพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ ซี ดี ได้หนึ่งแผ่นนะ ผ้าหลังคาสวย แคปเปิดได้แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้า สีโอเคเลย สีผ่านเลยคราวนี้เราก็จอดในร่มด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็มีนกบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร
อันนี้ก็ ตอนนี้เป็นไททัน
คันนี้ยังอยู่
ไททัน
อ่าเฮ้ย คันนี้เราเคยรีวิวไปยัง
ครับ
อ่า เคยรีวิวไปแล้วเนาะ
ไททันสี่ประตู
ไททันสี่ประตู
ครับ
รถปีเท่าไหร่ครับ
ปีสิบสอง
ปีสิบสอง ราคาเปิดดูที่
เครื่อง วีจี Turbo
อ่า วี จี Turbo ก็คือ สองพันห้าร้อย
อ่า
ซีซีเทอร์โบแปรผันละเรียบร้อย
สองพันห้าร้อยร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้า
ตัวนี้แรงสุดแล้วในรุ่นละ
ตัวนี้
สมัยนู้นนะเพื่อนๆแรงเลย
เครื่องเครื่องสองพันห้า
สองพันห้าร้อย ราคาเปิดดูที่
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้สี่ประตูขับแล้วในรถปี สองพันสิบ
สิบสอง
สอง เลยนะเพื่อน
แอร์แบ็กคู่ มีแอร์แบ็กให้ด้วย ครับ
ๆ น่าไปดูไปดู นี่คันนี้เราเคยรีวิวแยกไปแล้วเนาะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ยังไม่ยังไม่รี
ยังไม่มีไม่ได้รีวิวยังไม่เคยครับ
อันนั้นเป็นปาเจโร่กับซีวิก
ครับไปแล้วครับ
อ่า ไปแล้ว โอ้โหไม่นานหรอกคันนั้นน่ะ
ครับ ไปนานครับ
สวยขนาดนั้น
เยอะสุดแล้ว
อืม ผมยังเสียดายเลยเพื่อน โอ้โห เจอรถสวยนะ ภายในกิฟเลยนะ แล้วก็ด้านท้ายก็คือเป็นเบาะลายตุ๊กแกด้วย
อ่า ตัวสูงครับ
ผ้าหลังคานี่ใหม่มากเลยนะเพื่อนๆ นี่ ใคร
แม็กเลเนอร์อย่างสวยเลย
ใครอยากได้รถแบบนี้นะ แล้วก็แม็กไลเนอร์นี่กิฟเลยไม่มีบรรทุกหนัก แล้วสมัยก่อนวันวานเรายังไม่มีเนี่ย แต่ตอนนี้พอเรามีกำลังแล้วอยากได้รุ่นนี้ไปใช้งานครอบครองเงี้ย ราคามันจับต้องได้แล้ว สมัยก่อนนี่แปดแสนเก้าแสนเนี่ยต้องมีนะ อันนี้เหลืออยู่แค่ไม่เท่าไหร่เองเพื่อนๆ นี่ได้แล้ว ไฟนี่กิฟทุกอย่างนี่สวยหมดเลย โลโก้ชัดเจน ไฟไม่มีแตกหัก โลโก้นี่กิฟเลย นี่ได้แบบนี้เลยเพื่อนๆ ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นโหคันนี้ นี่ยกนิ้วให้สวยอีกหนึ่งคัน อ่า ส่วนคันสุดท้าย
เป็น อีซูซุ หนึ่งจุดเก้าปี
หนึ่งจุดเก้า
สองพันยี่สิบเอ็ด
ปียี่สิบเอ็ดราคาเป็นไงครับเฮีย
ครับ ตัวนี้ไปอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
จัดไฟแนนซ์ได้นะ
รถมือเดียวจัดเต็มได้เลยครับ
ไม่ต้องกลัวนะ
รถ
ป้ายแดงเนี่ยต้องมีประมาณหกแสนเกือบเจ็ดแสน
ครับ
นี่ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
อ่า มาดูหน่อย
มือเดียว
นี่แล้วก็เจ้าของเดิมก็ดูแลดีนะ
ป้ายแดง
หุ้มหนังมาให้หมดละเรียบร้อยแบบนี้เลย อ่า เกียร์ธรรมดาหก speed
หก speed
อ่า หนึ่งจุดเก้าใช่ไหมครับ หนึ่งจุดเก้า
เก้า
หนึ่งจุดเก้า แล้วก็มีซีดีให้หนึ่งแผ่นนะ อ่าพวงมาลัย power เกียร์หก speed มันตัวเตี้ย ตัวเตี้ยแล้วก็มีกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย
แม็กก็หล่อๆเลย
อ่า แม็กกับล้นๆเลย เดี๋ยวมาดูหน่อย ซอกในเดิมหมดเลยนะ ไม่เคยเคลียร์สีรถปีใหม่ๆปั๊บขาวธรรมดา ไม่ <coughs> ได้ไม่ได้มีเหลือบมุกนะ นี่แต่ได้แม็กใหม่นะ แม็กล้นซุ้มเลยอะแม็กล้นซุ้มแบบนี้เลย
เดิมๆเลยครับ
เดี๋ยวล้างขัดเคลือบหน่อยนี่แจ่มเลย อันนี้เป็นคราบรถเข้าใหม่เฉยๆ
รถร้านเครื่องนี้ใช่
นี่เปิด ตัวตัว แล้วก็เป็นไฟ ฮาโลเจนอยู่ อ่า
เอ บี เอส
มี เอ บี เอส ให้แล้วเรียบร้อย นี่ความเดิมดูความเดิมนะเพื่อนๆนี่แบบนี้เลย อ่า อ่า แล้วก็มีโลโก้ชัดเจน หนึ่งจุดเก้า
จุดเก้า
คันนี้เดิมจริงนะ ไม่มีอุดอะไรเลยนะเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
อืม
อันนี้ใส่เพิ่มมาให้เพื่อความหล่อ
โอ้ยส่วน อ๋อ นี่ของแต่ง
ครับ
นี่
แต่งให้มันหล่อขึ้น
แต่งให้มันดูดุดันขึ้น ให้แบบนี้เลย ทรงนี้นะ
แม็กก็แต่งให้
สามแสน
แปดหมื่นเก้าพันบาท
แปดหมื่นเก้าพันบาท ราคานี้ โอ้โห โดนมาก ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะ
ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
แบบนี้เลย ปียี่สิบเอ็ดด้วย รถแค่ไม่กี่ปีเองสามปีกว่าๆเท่านั้นเองได้
ครับ ปีสี่ปี
อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับ เผื่อใครสนใจ
ครับอ่าศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง
ห้าเจ็ดแปดศูนย์
ห้าเจ็ดแปดศูนย์ ก็ติดต่อเฮียก๊วงได้เลยทั้งไอ
เฮียกวง ครับ
ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทร เน้นโทรดีกว่า
ครับผมติดต่อโดยตรงเลย
อ่าประมาณนี้ แล้วก็มีเพจด้วย เพจก็คือสอ
สอสุวรรณแหล่งรถ
สุวรรณแหล่งรถนะพิมพ์เข้าไปก็จะมี
ครับผม
อ่า โปรโมชั่นดีๆ ทุกเดือน
ครับทุกเดือนให้ครับ
โอเค คลิปนี้ขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ นี่